สวัสดีครับ เรากลับมา ทำคลิปวิดีโอกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ วันนี้จะพามาดูในส่วนของ Set Index นะครับว่า ช่วงหลังจากวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมไปแล้วเนี่ยทิศทางของ Set Index เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทิศทางของ Set Index ผมยังใช้กรอบเดิมในการที่คอมเมนต์นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับ พิจารณาในการหา กรอบในการลงทุนนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า Set Index เองเนี่ยนะครับ มีการปรับต่ำกว่าเส้นนะครับที่แบ่งโซนเนี่ยก็คือเส้นสีเหลืองที่ผมใช้นะครับ เส้นแบ่งโซนหลังจากที่มันมีการหลุดต่ำกว่าโซน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ลงมาเนี่ยทำให้เซ็ตโดนกดดันในกรอบแนวโน้มพักตัวในกรอบ ภาพใหญ่ยังเป็น uptrend เนี่ยแหละแต่ว่าพอมันเกิดสัญญาณนี้แล้วทำให้เซ็ตยังอยู่ในโซนพักตัวนะครับ ข้อดีข้อเดียวของเซ็ตณ เมื่อปิดเมื่อวันศุกร์เนี่ยคือการยืนเหนือ moving นะครับ การยืนเหนือ moving ระยะสั้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ทำให้กรอบในการ มองของเซ็ตเนี่ย ยังมีโอกาสนะครับ มองสองมุมนะ คือต้องดูนะครับว่าวันจันทร์กับกรอบที่เราจะวางเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้าง กรอบที่เราสามารถตีเทรนได้นะครับอ่าแต่ผมตีทิ้งไว้ก่อนนะครับ เราจะเห็นได้ว่า Set Index ณปัจจุบันเนี่ยพยายามจะ break กรอบ downtrend นะครับ พยายามจะ break กรอบ downtrend ขึ้นมาแต่ถามว่ากรอบในการพักฐานจบหรือยังต้องบอกว่ายังไม่จบนะครับ อ่าต้องบอกว่ายังไม่จบ แล้วกรอบ downtrend เนี่ยถ้าเผื่อเราดูจุดสัมผัสเนี่ยเซตมีโอกาสขึ้นได้ถึงตรงจุดไหน นะครับ ต้านแรกก็ต้องให้ทิศทางที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ อีกหนึ่งกรอบที่เซตจะขึ้นไปได้ก็คือเนี่ยครับโซนที่จะตีสัมผัสบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง range หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ก็คือจะอยู่ range ราคาประมาณเนี่ยเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยห้า เนี่ย นี่คือเอาง่ายๆถ้าขึ้นมาในกรอบโซนประมาณนี้สำหรับคนที่มีของก็ เป็นจุดเริ่มล็อกกำไรนะครับ กับอีกโซนหนึ่งคือ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยถ้าผ่านไม่ได้ แล้วย่อลงมาอาจจะใช้ หนึ่งห้าเก้าห้า เป็นจุดล็อกกำไรได้นะครับ แต่กรอบก็อย่าเพิ่งมองแบบนั้น เราจะมีจังหวะเตือน คือผมอาจจะไม่ใช่จังหวะที่ให้เบสเราทำอะไรนะ แต่กำลังจะบอกว่าจุดที่เราควรเฝ้าระวังและเข้าไปดูเซตคือบริเวณไหนบ้าง เซตนะครับ ถ้าวันจันทร์นี้เปิดมานะครับ ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะดูไม่ดีนะครับ การต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซตจะมีโอกาสลงมาได้ถึงโซนบริเวณ หนึ่งห้าสามห้า นะครับ เลนบริเวณ หนึ่งห้าสามห้า เซตจะมีโอกาสลงมาตรงนี้ได้ ถ้าเปิดแล้วต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ โทษทีครับ ถ้าเปิดแล้วต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ จะกลับมาในเทรดในโซน downtrend นะครับ เส้นตัวนี้คือเส้น downtrend นะครับ ถ้าเปิดต่ำกว่าโซนนี้เมื่อไหร่ ก็จะเล่นในโซน downtrend อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีโอกาสลงมาบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า อาจจะมี rebound สั้นๆนะครับ ผมยังโฟกัสหลักๆแบบเดิมนะครับ โซนหลักที่เซ็ตจะลงมามีโอกาสทดสอบคือโซนใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้า นะครับ เซ็ตยังมีโอกาสลงมาจุดนั้น กรอบบนก็เช่นกัน ถ้าอาทิตย์หน้าเซ็ตเปิดไม่ต่ำกว่าโซนบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซ็ตจะมีกรอบ rebound ได้ที่ต้านแรกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง อีกหนึ่งต้านคือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้า นั่นคืออีกหนึ่ง range ของเซ็ตนะครับ ตอนนี้เรามาดูในโซนของหน้าที่จะเป็น Day Trade ของเซ็ตบ้างนะครับ เซตในกรอบ Day Trade เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขากลับมายืนเหนือโซนเส้นสีเหลืองก็คือเส้นแบ่งเทรนแสดงว่าแนวโน้มในระยะสั้นเซตต้องเปิดไม่ต่ำกว่าโซน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในหน้า Day ส่วนหน้า Day Trade ได้คำตอบเดียวกัน ก็คือไม่ควรเปิดต่ำกว่าโซน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง point ที่เห็นเนี่ยก็คืออยู่ใน range เดียวกันกับโซน Day นะครับ ถ้าเปิดแล้วยืนได้ลงมาเช้าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซตยังมีต้านแรกที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง อีกหนึ่งต้านคือโซน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ยังเน้นอยู่แบบนั้นนะครับ ภาพนี้ภาพขึ้นบนจะเกิดขึ้นได้คือเซตเช้าวันจันทร์ต้องเปิดไม่ต่ำกว่าโซนบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเซตเช้าวันจันทร์เปิดต่ำกว่าโซน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นั่นคือเซตจะเล่นในทิศทาง downtrend อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้มาดูในส่วนของเซตห้าสิบ ยู ยี่สิบเอ็ด กันบ้างนะครับ ในเซตห้าสิบ ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าใน Time Frame Day Trade เนี่ยเขาก็จะพยายามยืนเหนือเส้นแบ่งโซนนะครับในหน้า Day Trade แต่ยังไม่สามารถกลับมายืนได้สมบูรณ์แบบ การกลับมายืนได้สมบูรณ์แบบในรอบนี้เขาต้องมีการนะครับวันจันทร์ต้องผ่านโซน เก้าร้อยสามสิบเก้า เท่านั้น กลับกันถ้าเผื่อผ่านไม่ได้แล้วเซตมีการเปิดต่ำกว่าโซน เก้าร้อยสามสิบสอง จะดูไม่ดีนะครับ แล้วจะกลับมาเล่นอีกทิศทางหนึ่งคือหลุด เก้าร้อยสามสิบ เซตจะดูแย่เลยนะครับ ต้องบอกแบบนั้นถ้าเซตเปิดวันพรุ่งนี้และต่ำกว่าโซน เก้าร้อยสามสิบ อ่ะนี่เราดูกรอบแรกก่อนนะครับ นี่คือกรอบแรกเห็นไหมครับ กรอบแรกของเซตนี่คือบริเวณแรกเลย ถ้าเปิดแล้วต่ำกว่า เราเริ่มจากจุดเดียวกันนะครับเซตจะลงมาได้ที่เลนส์อยู่ที่ประมาณบริเวณ เก้าร้อยยี่สิบ อ่ะอยู่เลนส์ประมาณนะครับ เก้าร้อยสามสิบ เก้าร้อยยี่สิบ นี่คือแนวรับหลักของเซตบริเวณ เก้าร้อยยี่สิบ เป็นรับแรกในหน้าของ Time Frame เก็งกำไรนะครับ คือ Day Trade นะครับ จะอยู่บริเวณนี้ ลองเอาไปกรอบนี้ไปพิจารณากันดูนะครับ อาจจะมีประโยชน์สำหรับพวกท่านก็ได้นะครับสำหรับพวกท่านนักลงทุนนะครับ ก็ช่วงนี้ ตัวโควิดค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ ก็ขอให้พวกนักลงทุนทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ